สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ พบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีนะครับ ใครที่โชคดีหรือว่าใครที่โชคร้าย ถ้าเรารู้ เราก็เตรียมป้องกันแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพอบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่นี่ เอเพลย์ทีวี นะคะ
คนเกิดราศีกรกฎนะครับ ปักนี้ท่านก็อยู่ในเกณฑ์ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ยังเป็นไปได้ตามปกติ แต่ด้านการงานนั้นไม่ค่อยจะราบรื่น ไม่ค่อยจะโปร่งใสนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ในที่ทำงาน หรือธุรกิจของท่านนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าเรื่องการเงินนะครับ ที่เคยเคยไหลมาเทมาก็ช่วงนี้อาจจะขลุกขลักบ้าง สะดุดลงไปบ้างนะฮะ ส่วนสำหรับเพราะว่าดาวดาวการเงินไม่ไม่เด่นนะครับนะ ส่วนด้านความรักกรกฎโอ้ยช่วงนี้ต้องระวังเลยนะ
ระวังเรื่องอะไรอาจารย์
ระวังความเข้าใจผิดนะฮะ
อ่า
เออ
นึกว่ามีบุคคลเข้ามาวุ่นวาย
คือคุณอย่า
เป็นมือที่สาม
คือตัวเองไปไหนอย่าไปกลางคืนบ่อย
อืม
แล้วอย่าไปคนเดียว
จะโดนจ้องจับผิด
เออมันไปไหนของมันวะเนี่ยเออใช่ป่ะไปมีกิ๊กที่ไหนหรือเปล่านะ
อ่า เออ ทำให้ต่างคนต่างคุ้นคิดแล้ว
เออใช่เพราะดาวจันทร์มันอยู่ใน มังกรปัตตานีเนี่ยมันเป็นประมันเป็นประไม่ดี
ความไว้ใจกันจะน้อยลง
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
คือบางทีไม่มีแล้วครับมันแค่
อาจจะคิดไปเอง
เออ
เออ
เอ๊ะเราแวงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ มันมีลางสังหรณ์นะนะ
อืม
ก็เลย
แต่ความสุขมันก็จะน้อยลง
น้อยลงน้อยลง
อืม
คือทุกอย่างมันขึ้นกับตัวเรานะ
อ่ะ
ความจริงคู่เขาก็ดีอยู่แล้วแต่ดาวมันไม่ดีอ่ะ มันก็เลยทำให้ทำให้กับว่า ระแวงระแวงนะระแวงเกินกว่าเหตุไปนะครับ
อืม อืม
ส่วนสำหรับการเดินทางในช่วงนี้นะครับนะ ถ้าเดินทางระยะใกล้ก็โอเคนะ อาจจะมีโชคลาภหรืออาจจะมีอะไรฟลุกๆขึ้นมาบ้างนะ
อ่า
แต่ สิ่งที่ต้องการนั่นแหละครับโอ้ไม่แน่นะมันมีดาวพุธเข้ามา พุธเข้ามาราหูอยู่หลังเนี่ยโอ้สี่แปดเนี่ยนะมันทำมุมกันเลยเนี่ย
วันนี้ไม่ได้ขอวันนี้จัดให้เลยเหรออาจารย์
อะไร
ปกติพอจะต้องถามก่อน
ผมบอกว่าดาวพุธเลขสี่ดาวราหูเลขแปดผมไม่ได้บอกอะไรอ่ะเออ
<laughs> ไอ้ชาวราศีกรกฎฟุกเว้ย <laughs>
อะไรฟลุกเอ้ย ทำไมทำไมมองไปไอ้สิ่งที่มันจะต้องไป
ไม่ได้หรอกมันแวบเข้ามานี่ต้องแหมจัดแล้วอาจารย์
อะไร
ได้
เอาเอาเอา
ตกลงมาบนมาล่าง
<laughs> มันคู่ธาตุดิน
อ่ะเดี๋ยวดินก็ต้องอยู่ข้างล่างดิ <laughs> แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะ
เธอนี่เป็นเป็นนักนักใบ้หวยที่ชั้นหนึ่งเลยนะ
อ๋อเหรอ
ตีไม่ต้องไปเอาแป้งไปโรยเลยนะมันมาเองเลยนะ
ก็คือเลขเนี้ยอาจจะมา
อะไร
เออ
มันมันก็ไม่รู้ก็ว่าไปเรื่อย
นะ
คนต้องมีบุญวาสนาถึงจะถูก
เอาชาวราศีกรกฎโชคดีไป
เออถ้าบางทีบอกคุณไปแทงมันก็ไม่เชื่อไปแทงข้างบนมันก็ไม่มา
อืม เออ มันก็มาล่าง
ใช่
หวยอะไรแทงแปดออกสี่
เออ เพราะว่า
<laughs> อ้าวจริงวะล่ะเออ
เขาเรียกว่าเบาแล้วก็ก่อนหนัก
เออ
ไอ้ป่ะ แปดนี่เขาจะฟัง แปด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 โอ้มันตดดังแปดมันบอกแปด
อืม
ตอนนี้มันเกิดฉี่ก่อน <laughs> มาเสียงเสียงมันมาผิดกันเลยมันเลยแทงผิดเลย
เอาเหรอ
เออ
เออ
ใช่ไหม
อันนั้นบ้าหวยเกินขนาดนั้นน่ะ
นั่นแหละ
<laughs> คงไม่ใช่พรนะพรไม่ได้บ้าขนาดนั้น
ไป คือคือไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อเข้าห้องน้ำไปนั่งแอบฟัง <laughs> เผื่อจะใบหวย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
เอาเสียงเอาเสียงเอาเสียงนะ
เออ
แต่คนราศีกรกฎช่วงนี้ไม่เคยดีเพราะดาวจันทร์เสียตนุรักษ์มันเป็นประ
อ่า
ก็เลยคุยให้ฟังว่าเอาไม่แน่เสียสีอาจจะเป็นดีก็ได้
แล้วสุขภาพของชาวราศีกรกฎเป็นไงจ๊ะ
คุณจะเอาเอาด้านไหนอ่ะ
เอาสุขภาพเขาดีหรือว่าเจ็บป่วยง่ายหรือไงงี้ไง
คือดาวจันทร์นี่นะมันหมายถึงเกี่ยวกับจิต
อ่ะ
จิตอาจจะหวั่นไหว
อืม
อาจจะถูกหลอกนะ หรือว่าจิตอาจจะเพี้ยนไปนะ
อาจเป็นโรคประสาทได้
ก็ประมาณนั้นแหละครับนะ
อืมแล้วแบบเนี้ยคนคนประเภทเนี้ยจะคิดฟุ้งซ่านถึงขั้น
แล้ว เอามีมีโอกาสเพราะดาวเนปจูนเนี่ยจิตไร้สำนึกเนี่ยมัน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 อยู่ในภพมรณะ
อ่า
พร้อมที่จะคิดอะไรที่มันไม่
คิดสั้นๆ
เออคิดสั้นๆไม่คิดยาว
เออไม่คิดยาว
ไม่คิดยาว
เออ
เพราะว่าจิตสำนึกมัตยูเนี่ยมันลอยอยู่กลางฟ้าพอดี
อืม
มันทำให้คิดไป คิดไปทางลบมากกว่าทางบวก ฉะนั้นก็ต้องเข้าวัดหน่อย
อืม
หรืออยู่บ้านก็วันสวดมนต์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 
เขาว่าไปทำอะไรอ่ะ นึกว่าไปกวาดปัจจัยพระ
ไปไปไปปัดกวาดลานวัดลานวัด
อ๋อ อ๋อเหรอเออ
ใช่ไหม อย่าไปยุ่งกับ ไอ้ตู้ไอ้ตู้บริจาคอย่าไปยุ่งมัน
อ่ะเดี๋ยวสรุปส่งท้ายของชาวราศีกรกฎนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะอาจารย์ให้สามเต็มสิบเกือบทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีใกล้วัดบ้างก็ดีนะจ๊ะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้ใหม่ที่นี่ เอเพลย์ทีวี สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ